ไปนะ ครับผมวันนี้เราไปตกหมึกกันครับ เดี๋ยวมาตามชมกันว่าจะได้ไหมเดี๋ยววันนี้มาคุยกันเรื่องหมึกครับ ว่าเขาตีบนเรือแบบไหนยังไง เผื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมครับ นี่ แรงมากเลยครับวันนี้ เช้าของวันอาทิตย์ที่แดดแรงลมเบา เอาครับวันนี้เดี๋ยวจะมาบอก วิธีแบบตกหมึกบนเรือ ในแบบของผมครับ บังอะไรก็จะใช้ประมาณวิธีนี้ครับ ก็เอาที่หน้าหมายนะครับสมมุติเราลอยเรือตกน้ำลึกประมาณ สี่ห้า เมตร ก็ ทางฝั่งเนี้ยเรือเรือจะไหลเข้าหา หากองอ่าไหลเข้าหากองนะครับ ทางฝั่งเนี้ยจะใช้โยจม เบสิกจมปกติ นะฮะ และวิธีตกก็คือ เราก็จะเรือจะไหลเข้าหาโยเราก็จะกอเก็บสาย แล้วก็หยุดให้มันจม พอมันจมสายก็จะหย่อน หย่อนปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะ กอเก็บเนี่ยเราก็จะทิ้งลงไปกอเก็บแล้วก็เจอ จะกอไว้ให้สายตึงตลอดนะครับ แต่ถ้า แต่ถ้าเป็นการตกฝั่งนี้ ก็อาจจะต้องขวดตะกั่วสักห้ากรัมแล้วแต่เรือไหลเร็วหรือไหลช้า นะฮะไหลเร็วหรือไหลช้า เราก็จะตีไปสายตรงเนี้ยมันจะตึงอยู่ตลอด แต่ถ้าเราไม่ถ่วงเวลาเราเจิกโยจะเหินน้ำแล้วก็ ไม่ลงไปที่หน้าหน้าทรายหรือหน้ากอง หมึกก็จะจับยากนิดนึงเพราะมันจะไม่ตามขึ้นมาจับ อ่านะฮะนี่คือแบบวิธีตกแบบคร่าวๆคิดง่ายๆครับ เหวี่ยงออกไป อันนี้สายก็จะตึงตลอด ก็ต้องถ่วงหน่อย นะฮะ อันฝั่งนี้เรือไหลเข้าหา อันนี้ก็จะใช้ตัวเบสิก จมหน่อยแล้วคอยกอให้สายตึง นะฮะหลักการตีบนเรือง่ายๆกับ เรือช่างโบนะฮะ แบบลอยลำตก อันนี้จะเป็นวิธีแบบลอยลำตกนะน้ำ ประมาณ ห้าหก เมตรหรือสี่เมตรสามเมตรแล้วแต่วันนั้นหมึกจะจับที่ระยะไหน แล้วก็เดี๋ยวชายเกาะก็เดี๋ยวไปที่หมายชายเกาะถ้ามีตัวแล้วผมก็จะบอกอีกที ว่ามันจับระยะไหนตามชมครับ ครับก็ย้ายหมายไปเรื่อยๆถ้าตัวบางปุ๊บ กับปิตันหรือไต่กงก็จะย้ายหมายให้เรา เป็นอย่างนี้แหละครับ การตกบนเรือ แต่บางบอกว่าอะไรนะตกตกอย่างนี้ต้องมีพื้นฐานยังไงนะ
ต้องมีพื้นฐานเหยื่อปลอมมาจะทำให้ ตกง่ายขึ้นแล้วก็เข้าใจง่าย
อืม
อีกระดับหนึ่งครับ ถ้ามีพื้นฐานเหยื่อปลอมอยู่แล้ว
แต่ถ้ายังไม่มีก็ลำบากหน่อย
ใช่
เพราะมันคนละอย่างกับหน้าดินมันคือเป็นการตีเหยื่อปลอม
ใช่
อีกแบบหนึ่ง ก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการตกแบบ เราจะเห็นเป็นเป็นหม่องๆครับเช่นเช่นเช่น อย่างเงี้ยครับมันจะเป็นก้อนหิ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 น แล้วเราก็จะหาแบบ ที่มันเป็นแอ่งนะครับ วิธีการตกคือตีค่อมแอ่งไปนิดหน่อยให้เลยนิดหน่อยแล้วปล่อยไหลลงไปในแอ่ง ให้จมไปจนเกือบสุด แล้วก็ค่อยๆเจอขึ้นมาค่อยๆลากเจอขึ้นมา ถ้ามีตัวก็จะจับเลยแต่ถ้าไม่มีตัวเราก็ จินตนาการครับตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเป็นแอ่งไปเรื่อยสนุกสนุกเราไปครับ ก็เนี่ยลักษณะเห็นจะเป็นกองกอง เราก็ตีหยอดไปข้างๆ ตีหยอดตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่งครับไล่ไปเรื่อย ผมตกกันเนี่ยประมาณแบบนี้ครับบางแล้วก็จะหยอดบริเวณตรงนี้ เพราะว่ามันจะมีหินหินเคิร์ฟรับอยู่อย่างนี้ครับเป็นแอ่งชันลงไป ก็จะตีหยอดแล้วก็ปล่อยจมสุดแล้วก็เจอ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 ขึ้นมา อันนี้เรามาลอยลำอยู่ข้างเกาะครับ หรือบางคนชอบตีเข้าชายเกาะ ก็จะกอออกมาเลยก็ได้หรือปล่อยจมหน่อยนึงแล้วก็เจอออกมาเลยก็ได้ให้มันอยู่ระดับ ตรงกลางน้ำถ้ามีตัวก็น่าจะจับอยู่ แล้วแต่จินตนาการจริงๆครับ อืมไซส์เท่าโยเลยครับ สามจุดห้า ทดสอบร่องครับ ก็สำหรับการตีชายเกาะนะครับ เราจะเหวี่ยงเข้าไปที่ฝั่งเลยครับ แล้วก็ เคาะเหมือนยืนชายฝั่งเลยครับ เพียงแต่ว่ายืนบนเรือ ตีก็ตีเจิกออกมาครับ กะระดับน้ำให้ดี เนี่ยเห็นเห็นบางตีเคาะๆไหมครับ อันนี้คือน้ำตื้นไม่อยากเจอขึ้น เพราะว่าเจอขึ้นเยอะโยมันจะเหินขึ้นผิวน้ำเยอะเกินไปจะไม่อยู่ในระดับตรงกลางน้ำ อันนี้ก็จะเป็นการเคาะให้ เหยื่อมันอยู่ตรงกลางน้ำ จะเป็นโยแบบ เชลโลครับ ถ้าไม่เจอขึ้น ถ้าเจอขึ้นเดี๋ยวโยเข้าเบ้าตาครับ
แปลกครับ
<laughs> ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นการตีเข้าน้ำตื้น แต่ถ้าน้ำลึกเจอขึ้นเจอแรงแล้วแต่เลยครับ อันนี้คือ step ของผมนะครับ ใครจะใช้แบบไหนก็แล้วแต่ท่าน เพื่อนสมาชิกครับผม อันนี้เราก็มาแนะนำกัน ที่จะใช้เป็นโยเชลโล ตีเข้าไปครับ ปล่อยจมลงสักครึ่งเมตรครับ แล้วก็เคาะมาเหมือน คล้ายๆเหยื่อปลักครับ ให้โยนพุ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมา ถ้าหมึกมีตัวมันก็จะพุ่งเข้าชาร์จ เหยื่อเราเลยครับ ภาพหมายก็จะสวยๆหน่อยครับท่านผู้ชม อืม อันนี้แล้วแต่ใครจะใช้ตกแล้วแต่ความถนัดของผู้ตกจริงๆนะครับ จะใช้แบบไหนยังไง แล้วแต่เลยครับ มันไม่มีกฎตายตัวครับ
จินตนาการล้วนๆ
จินตนาการล้วนๆ นี่คือผมบอกว่าผมตกกันยังไง แค่นั้นเองครับ ใครจะไปประยุกต์ใช้ก็ แล้วแต่ท่านเลยครับ นำเสนอเฉยๆครับท่านผู้ชม
เป็นแนว
สวยปะล่ะ ดูสิ อันนี้ผมจะลาก เรือไหลไปอีกทาง แล้วก็ตีโยเรือก็จะไปทางนี้นะครับ ตีโยแบบนี้ผมก็แค่จับคันไว้เฉยๆ แล้วก็กระตุกสร้าง action เนี่ยครับเมื่อกี้เนี่ยที่วัดครับท่านผู้ชม <laughs> มาเป็นหนวด เนี่ยครับ นี่ก็เหมือนลากหมึกนะถ้าได้ เนี่ยเอ่อที่หนวดขาดขาดอย่างเงี้ยหลบบังอ่ะ ที่หนวดขาดขาดเงี้ยฮะ มัน จะเข้าข้อหนวด ข้อหนวดด้านล่างตรงนี้ครับ เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม ข้อหนวดด้านล่างเนี่ยครับ ซึ่งมันเป็นจุดที่ขาดง่ายที่สุด ถ้าถ้าชบา มันจะเหมือนหางจิ้งจกอะครับ ดู มันจะดิ้นล่อหลอกอยู่เห็นไหม ครับ ยังหยุยหยุยอยู่เลยท่านผู้ชมดู เห็นไหมผมแตะให้ดูนะ ตึ้ง นี่เห็นไหม เหนียวเลยฮะเนี่ยยังเหนียวอยู่เนี่ย อืม หยิบเลยนะบางใช่ อันนี้ก็ มาแก้เหงาครับเช็คหมายโอ้ปลานกกระจอก มันนิ่งจริง มันนิ่งจริงๆน้ำเนิ้ม กดหนักว่ะ ก็หมึกมันไล่บังมาว่ะ
ไปแล้ว
โดนอีกแล้วครับ โดนแล้วครับ หนักมากกดหนักมาก อันนี้ก็มา งานไร้เกมครับ บัง โยนเข้าหาธง โยนพี่โยนเข้าหาธงแล้วก็
เขย่ามา
เออเขย่ามาสเต็ปเดิม เอาละครับเห็นตัวแล้วลำไร
นี่นะลำลาย
สะบัดหัวตึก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 
เข้มบาง
ปลาอะไรเนาะ เมื่อยมือจริงเลย โอ้โหดูสีขนดิ ใหญ่ จับเอาก็ได้มั่ง
เออ ผม
เฮ้ยเฮ้ยบังไอ้นี่อยู่
นึกว่าปลาใหญ่
โอ้โหใหญ่มาก เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นก่อนโอ้โหใหญ่จริงตัวนี้เป็นโลแน่นอน ว้าวโอ้โห
เย่เต็มหวิง
เต็มหวิงนะท่านผู้ชม
เต็มหวิง
ไซโล สุดยอด กับงานไร้เกมแก้เซ็ง หมายก็ถามช่างบัวนะครับถ้าเบื่อเบื่อตกหมึก <laughs> ครับ กับงานไร้เกมแก้ขัดครับ
โอ้ยเบียร์เข้ามาแล้ว
ฟ้าสวยจริงๆแต่ในความสวยมันคือความร้อน ร้อนมากครับวันนี้
สภาพอากาศโหดร้าย
อันนี้ออกมาไลฟ์เกม โดนไปหนึ่งตัว พอมันๆครับอันนี้เดี๋ยวก็จะประกลับไปหมายเดิม ที่
เรียกว่ามาเช็คหมายฝั่งเพื่อน
เบสบอกต้อมไปเช็คหมายหน่อยสิยังมีปลาอยู่เปล่าได้มาตัวนะ นั่นแหละครับ ก็ ไปหมายต่อไปเลยตอนนี้ผมจะนั่งกินข้าวชิวๆแล้วครับ รอสอยหมึกกันต่อครับ
มาแนงเนื้อร้อนๆรออยู่
ร้อนเพราะตากแดดนะไม่ใช่ไมโครเวฟ <laughs> ข้าวจะเปรี้ยวเปล่าก็ไม่รู้ คลายความสงสัยไงทำไมหมึกอยู่ต่ำ
เฮ้ยเฮ้ยพี่มีเยอะ
นี่ เยอะเว้ย
ทำไมไม่จับดำเลย
ร้าน
ส่งไปเอาเลยชั่วโมงนี้ชั่วโมงกอบโรย
ปล่อยมา เอามานี่นะ ไปต่อ ก็ปล่อยไปครับ นี่ครับอันนี้ผมก็จะถ่วง ถ่วงเห็นไหมฮะอันนี้ถ่วงผมถ่วงไป ผมถ่วงไปห้ากรัมครับเนี่ยอย่างเงี้ยใส่ถ่วงไป เพราะว่าเรือจะลอยไปฝั่งตรงกันข้ามคือทางนี้ ผมก็มางี้ลมเริ่มแรงแล้วเห็นไหมลมแรงปุ๊บโยเบสิกของเราก็จะโดนยก ผมก็เลยถ่วงไปถ่วงไปห้ากรัมให้มันมาใกล้ๆพื้นก็หมึกจับครับ ประมาณนี้ เอาครับ
ห่วงมาเลย
ครับ นี่ครับ ก็ นี่เป็นวิธี
อย่าฉีดใส่ข้าวพี่ <laughs> อดกินหมึกน้ำดำด้วยพี่
เออหมึกน้ำดำโอ้
ยับครับท่านผู้ชม
ครับ
ดูสภาพ
เทกและเทะหมด
ช่วงนี่แค่ช่วงพักเที่ยงนะกินข้าว
โอ้โหกินข้าววักเที่ยง โยแหก
ยับ
อยากให้เห็นสภาพน้ำวันนี้ <laughs> ดีดี แต่ไข่บึ้มบึ้ม ลั่นว่ะ อ้วนตุ๊บ เอาเว้ย เฮ้ย เฮ้ยอันนี้จะเป็นรอยตามน้ำบางถ่วงไปปะเนี่ย
กระดอง
กระดองเหรอบางถ่วงโอ้โหลั่นลั่นลั่นเอาครับเอาครับ
กระดองก็หอมหอมไม่คู่ไม่คู่
โอ้
มีคู่มีคู่
เอาละครับเฮ้ยเฮ้ยเบาเบาเบามือเบามือถ้ามีคู่เบามือ เดี๋ยวพี่ตีเลยไปก่อน โอ้ยไม่เป็นไร
เต็มจะมา
เอ็มมามาแล้ว
อ๋อเดี๋ยวนี้ต้องเป็นแล้วนี่
ฮ่าฮ่า สวยสวย ลั่นอยู่ตรงนี้นี่ เฮ้เราไปไหนมานั้นเนี่ย
ไปไหนกันมา
เออ
ตั้งนมตั้งนาน
เฮ้
มาแล้วครับ
ย สวยสวยต้องวัดไหมอ่ะเฮ้ยอยากได้อยากวัดหมึกไหมอ่ะ
ได้วัดแล้ว
ปล่อยอ่า เรียบร้อยโอ้ย โอ้ย เฮ้ยสวยสวยครับท่านผู้ชมดู นี่ช่างโบมาแล้วช่างโบมาแล้ว
อ้วนตู้อ้วนตู้
ช่างโบอ่ะบังบัง จิ๋ว
เขาไปไหนแล้วพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ ถือก่อนถือ
<laughs> หัวไปไหน
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมีไฟ
ลั่นว่ะ
ไฟ
อยู่ไหนวะ มองไม่เห็นเลยเนี่ยคือแม่งรี
ลายเดิมเลย
โอ้ย อ้วนอ้วนมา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  อ้วนอ้วนโอ้ย
วันตุ๊บ
อ้วนตุ๊บ มาแล้วมาแล้ว
แหมอ้าปากมีเขี้ยวเลยสัตว์
แดกเที่ยวเลย
จับโยงอีกแล้ว
ทีนี้ก็เพิ่งลอยค่อมนะแม่งไม่จับแม่งจับลากผ่าน
จับลึก
ลึกเลยฮะ เขาแม่นน่ะ นี่แหละต่อยหอยต้องแบบนี้ ต่อยหอยต้องแบบนี้ถูกแล้วแหม เต็มข้ออย่างนี้เรียกเต็มข้อ เออแหมถ้าตัวขาวมานี่ชัดโอ้โห เอาเยี่ยวนี้ตัวนี้แฮตทริกแฮตทริก
แล้วถึงเลยเหรอ
แฮตทริก
เอาเลยนะ
แฮตทริก แหมปลาทูมันมาเว้ย นี่
แฮตทริก
แฮตทริก โอ้ปลาทูมา ทูทอดด้วย โอ้โห อาการอาการมาอาการมาแหมมันเขาละมันเขาละ โทรศัพท์มาเขาไม่รับหรอกครับตอนนี้
โอ้ย โอ้ยเวลาเลย
กำลังฟินอยู่ไม่ไม่รับหรอก ใครโทรมาอยู่ในคลิปแต่รู้นะเขาไม่รับเราตกหมึกเขาหมด
ผมไม่ได้อยู่กับผู้หญิงที่ไหนนะครับท่านผู้ชม
<laughs> ครับผมกับการตีหมึกวันนี้หวังว่าน่าจะได้ ประโยชน์กับการ อ่าบอกวิธีตกหมึกของพวกผมนะครับมันคือวิธีที่ ผมใช้ตกหมึกกัน ก็มาแชร์ อ่าประสบการณ์กันนะครับ ถ้าใคร หัดได้ประโยชน์ก็โอเคครับแต่นะบางคนก็ฝีมือดีๆเขาก็ น่าจะมีเทคนิคที่ดีกว่านี้ นะฮะก็ สอบถามคนที่มีประสบการณ์สูงๆได้เขาก็จะช่วยแนะนำกันดีอยู่แล้วครับสายหมึก โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชม เหนื่อย <laughs> ตัวยากครับแต่หาตัวได้ ไม่ ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าพอได้ครับ
พอได้แกง
พอได้แกงน่านน่าน
เฮ้ย อีกแล้ว
น่านอีกแล้ว
อ่ะแล้วที่บอกตาย มาได้ไง
<laughs> เออ กองกองเดี่ยวนะครับ อันนี้ลากยันพื้นบอกเลย <laughs> ปกติก็ไว้แค่แค่กลางน้ำวันนี้เราปล่อยลากยันพื้น ขูดเอาหมึกขึ้นมา
หมดแล้ว
ยังสิ
ตัวอาทิตย์หายเลย
สวยอะครับผม บรรยากาศโคตรสวยโคตร อากาศเย็นๆผิดกับตอนกลางวันเลยกลางวันแม่งโคตรร้อนเลยครับ